สวัสดีวันปีใหม่พา
วัดธรรมปัญญา หลวงพ่อเสาห้า อุโบสถมหาอุด ใกล้สามแยกโรงเรียนนายร้อย จปร.ตำบลพรหมณี อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก ขอเชิญร่วมสร้างบุญด่วน รับพรปีใหม่ 2568 ร่วมเป็นเจ้าภาพถวายแผงโซลาร์เซลล์ขนาดกำลัง 55 กิโลวัตต์ ติดตั้ง ณ ศาลาโดมอเนกประสงค์ วัดธรรมปัญญา เพื่อให้แสงสว่างภายในบริเวณวัดลดค่าไฟฟ้าลง 50% ร่วมเป็นเจ้าภาพ 55 คณะ คณะละ 15,000 บาท หรือตามกำลังศรัทธา ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ในวันที่ 27 ถึง 31 ธันวาคม 2567 และเปิดใช้งานแผงโซลาร์เซลล์ในวันที่ 1 มกราคม 2568 และขอเชิญร่วมสวดมนต์ 2 ปี 2 เดือน 2 วัน ในวันที่ 31 ธันวาคม เริ่มพิธีเวลา 22:45 น.ณ อุโบสถวัดธรรมปัญญา สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม หรือติดต่อจองเป็นเจ้าภาพได้ที่ พระครูสุธรรมปัญญาวุฒิ เจ้าอาวาสวัดธรรมปัญญา 0861520322 ผู้ใจกุศลที่อยู่แดนไกล โอนสมทบบุญได้ที่บัญชีธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี 264-216-7394 ชื่อบัญชีวัดธรรมปัญญา ร่วมเป็นเจ้าภาพแผงโซลาร์เซลล์ณวัดธรรมปัญญา หลวงพ่อเสาห้า อุโบสถมหาอุด เพิ่มบุญหนุนนำให้ชีวิตสว่างไสว โชติช่วงชัชวาล